แฟนเก่าคนโปรดของเฮียเหนือ บทที่สี่ เรือนร่างระหงก้าวขาลงมาจากรถเบนซ์สีขาวคันโปรด เธอตรวจดูความเรียบร้อยของตนผ่านเงาที่สะท้อนอยู่ในกระจก เสื้อเชิ้ตสีฟองแขนยาวสีขาวพับแขน ถูกสวมทับด้วยกระโปรงสั้นทรงเอสีดำ ทรงผมที่ถูกมัดขึ้นอย่างเรียบร้อย และรองเท้าส้นสูงสีดำ ยิ่งเสริมให้เธอดูสง่าอภิชยาจับกระเป๋าแบรนด์เนมใบเล็กขึ้นมาสะพายบนไหล่ ก่อนจะกระชับซองเอกสารที่จำเป็นต่อการสมัครงานไว้แนบอก เธอระบายลมหายใจออกเพื่อลดความตื่นเต้น ก่อนจะมุ่งหน้าเดินไปด้านในของรีสอร์ท หลังจากพูดคุยกับพนักงานที่เคาน์เตอร์แผนกต้อนรับเรียบร้อยแล้ว ก็มีพนักงานสาวคนหนึ่งเดินนำเธอไปยังห้องที่ถูกจัดเตรียมไว้สำหรับสัมภาษณ์งาน อภิชยานั่งลงบนโซฟาหนังสีเทาที่ตั้งอยู่กลางห้อง โดยที่ด้านหน้าของเธอเป็นโต๊ะกระจกสีดำ ถัดออกไปเป็นโต๊ะทำงานขนาดใหญ่และบรรดาตู้หนังสือบรรยากาศภายในห้องนั้นคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยเห็นที่ไหนมาก่อน เธอไม่แน่ใจว่าที่นี่มันคือห้องรับรองแขกหรือว่าห้องทำงานกันแน่ แต่ก็เอาเถอะจะอย่างไรก็ช่าง จุดมุ่งหมายเดียวที่ทำให้เธอมานั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นเฉียบแห่งนี้ก็เพื่องานและเงิน อภิชยานั่งรออย่างเรียบร้อยภายในห้องด้วยความรู้สึกประหม่าเรียวแขนเล็กยกข้อมือขึ้นมาเพื่อดูนาฬิกา ปรากฏว่าตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแล้ว แต่กลับไร้วี่แววของผู้ที่จะมาสัมภาษณ์งานท่านอื่น รวมถึงคนที่จะมาสัมภาษณ์เธอเช่นกัน เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากด้านนอก ทำเอาอภิชยาเด้งตัวลุกขึ้นมายืนโดยอัตโนมัติ ดวงตากลมโตกวาดมองไปยังประตู เพื่อดูว่าใครกันที่จะมาเป็นคนผลักประตูบานนั้นเข้ามา ชั่วอึดใจชายหนุ่มในชุดสูทสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นด้านหน้าเธอ เขาสูงราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นผู้ชายที่ดูดีและมีความสุขุม เขาเดินเข้ามาพร้อมกับกระเป๋าเอกสารทรงสี่เหลี่ยมสีดำ ซึ่งเธอเคยเห็นมันในหนังมาเฟียอยู่บ่อยๆ สวัสดีครับ คุณอภิชยาใช่ไหมครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันอภิชยาเองค่ะ อ๋อครับ ยินดีที่ได้พบกันอย่างเป็นทางการครับ ผมคือคนที่นัดคุณมาสัมภาษณ์วันนี้เองครับ เรียกผมสิงเฉยๆก็ได้ เชิญนั่งก่อนครับ เขาผายมือเชิญให้เธอนั่งอย่างสุภาพ อภิชยาที่ได้ยินเช่นนั้น จึงนั่งลงอีกครั้ง เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ค่ะ อภิชยาตอบกลับด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้มือของเธอในตอนนี้เปียกโชกไปด้วยเหงื่อก็ตาม จากเอกสารที่คุณยื่นมา ผมเห็นว่าคุณสมัครตำแหน่งผู้จัดการรีสอร์ท หากพิจารณาจากระดับการศึกษาของคุณ คุณสามารถรับตำแหน่งนี้ได้ทันทีเลยครับ เพียงแต่ว่าคุณยังไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อน ทางเราจึงค่อนข้างคิดหนักกับเรื่องนี้ ผมจึงอยากเสนออีกตัวเลือกหนึ่งให้คุณ นั่นก็คือตำแหน่งเลขาของ ซี อี โอ ซึ่งมันยังว่างอยู่ คุณสนใจที่จะมาทดลองทำงานตำแหน่งนี้ดูไหมครับ ตำแหน่งเลขาของ ซี อี โอ หรอคะ เออ มันจะไม่ยากกว่าตำแหน่งผู้จัดการหรอคะ คุณสิงห์ อย่างที่คุณบอกเลยค่ะ ฉันไม่เคยมีประสบการณ์ทำงานมาก่อน อีกอย่าง ตำแหน่งเลขาก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ ดิฉันว่ามันคงไม่เหมาะมั้งคะ ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องหน้าที่ต่างๆ หรือการทำงาน ผมจะเป็นคนสอนคุณเอง เราอยากให้โอกาสคนที่มีความสามารถได้ทำงานในตำแหน่งนี้นะครับ ดิฉันขอทราบรายละเอียดมากกว่านี้ได้ไหมคะ ทั้งเรื่องวันหยุดหรือสวัสดิการต่างๆ รวมถึงค่าแรง อะไรทำนองนี้นะคะ ชายหนุ่มในชุดสูทที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ขยับขาแว่นเล็กน้อยด้วยความรู้สึกพอใจ เอาละงานของเขากำลังจะสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดีแล้ว เหลือเพียงให้คุณอภิชยาลงชื่อบนเอกสารที่เขาเตรียมมาเท่านั้น เรื่องวันหยุดและสวัสดิการ คุณสามารถคุยกับบอสเป็นการส่วนตัวได้เลยครับ เพราะส่วนนี้ผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน ผมรู้เพียงแค่ว่าคุณสามารถเรียกเงินเดือนที่ต้องการได้เลยครับ และเรียกเงินเดือนได้เลยเหรอคะ เออ สำหรับดิฉันที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อน สองหมื่นห้า จะมากไปหรือเปล่าคะ คุณสิงห์ไม่ตอบอะไร เขายิ้มให้เธอเล็กน้อย ก่อนจะเปิดกระเป๋าสี่เหลี่ยมใบนั้นออกมาให้เธอดู ภาพที่เห็นทำเอาอภิชยาถึงกับตาลุกวาว เพราะด้านในนั้นมีแบงค์พันเต็มไปหมด เหมือนกับในหนังที่เธอเคยดูไม่มีผิด ในนี้มีเงินอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ เงินเดือนที่บอสเตรียมไว้ให้ผู้ที่จะมาทำงานตำแหน่งเลขา คือ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ซึ่งที่คุณเสนอมามันน้อยเกินไปด้วยซ้ำสำหรับเรา เงินนี้คือเงินเดือนล่วงหน้าสำหรับสามเดือน และมันจะตกเป็นของคุณทันที หากคุณเซ็นชื่อลงเอกสารแผ่นนี้ครับ โปรดอ่านและตัดสินใจให้รอบคอบก่อนเซ็นด้วยนะครับ อภิชยากลืนน้ำลายอึกใหญ่ จำนวนเงินก้อนโตที่วางอยู่ตรงหน้ามันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ และเงินนี้ก็มีไว้สำหรับผู้ที่จะมารับตำแหน่งเลขา ซึ่งถ้าหากเธอปฏิเสธไปตอนนี้ นั่นหมายความว่าเงินก้อนนี้ก็จะตกไปอยู่ในมือคนอื่น มือเรียวหยิบเอกสารสัญญาจ้างออกมาอ่านอย่างตั้งใจ โดยที่ไม่ปล่อยผ่านเลยแม้แต่บรรทัดเดียว เนื้อหาภายในสัญญาระบุไว้ว่า เธอต้องเตรียมพร้อมที่จะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะต้องไปอาศัยอยู่ในวิลล่าเดียวกับผู้ว่าจ้าง คอยเตรียมความเรียบร้อย และจัดการนัดและตารางงานให้กับผู้ว่าจ้าง และสามารถเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด และต่างประเทศพร้อมกับผู้ว่าจ้างได้ โดยที่พักและอาหารรวมถึงทุกการเดินทาง ผู้ว่าจ้างจะเป็นฝ่ายออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด โดยที่ไม่มีการหักจากเงินเดือนหรือใดๆทั้งสิ้น และสำคัญคือห้ามลาออกจนกว่าจะครบอายุสัญญา ซึ่งนั่นก็คือ หนึ่ง ปี หากฝ่าฝืนจะต้องจ่ายเงินเดือนที่เหลือทั้งหมดให้กับบริษัทก่อน ถึงจะสามารถลาออกได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเธอลาออกก่อนหมดสัญญา สอง เดือน ก็ต้องชดใช้เงินให้กับบริษัทเป็นจำนวน หนึ่งแสนก่อน ถึงจะลาออกได้ นี่กะจะจิกหัวใช้การให้คุ้มเงินเดือนเลยล่ะสิ คิดว่าเธอจะเอาหรือไง งานพันนี้คำตอบคือเอาสิวะอภิชยาอ่านจนถึงบรรทัดสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าจะทำงานตำแหน่งนี้แม้มันจะดูไร้อิสระไปบ้างที่ต้อง standby รอทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่ปกติเธอก็ไม่ใช่คนที่ชอบเที่ยวหรือสายปาร์ตี้อะไรขนาดนั้นเพราะเอาแต่กินกับนอนอยู่ที่บ้านงานประมาณนี้คงไม่ทำให้เธอขาดใจตายหรอกว่าแต่บอสคงไม่ปลุกเธอมาตอนตีสามเพื่อให้ชงกาแฟหรอกใช่ไหมนิ้วเรียวขาวจับปากกาขึ้นมาด้วยความรู้สึกกังวลมันจะต้องไม่เป็นไรถ้าหากว่างานนี้มันไม่ดีจริงๆก็แค่อดทนและหลับหูหลับตาทำไปให้ครบหนึ่งปีอย่างน้อยในสัญญาก็ไม่มีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องเธอเป็นเลขาก็ทำเฉพาะหน้าที่ของตัวเองไม่ได้เปลืองเนื้อเปลืองตัวหรืออะไรเธอพยายามคิดเช่นนั้นก่อนจะลงมือเซ็นชื่อลงบนเอกสารสัญญา หนึ่งอาทิตย์ต่อมาอภิชยาและกองสัมภาระกำลังรอคอยให้คุณสิงห์มารับที่หน้าบ้านโดยที่มีพ่อและแม่ออกมาส่งเธอด้วยเช่นกันไม่นานนักรถเบนซ์คันสีดำดูหรูหราก็ขับมาจอดที่หน้าบ้านของเธอพร้อมกับคุณสิงห์ที่ลงมาทักทายพ่อและแม่ของอภิชยาเดี๋ยวรถสำหรับขนสัมภาระจะตามมาเร็วๆนี้ครับผมแค่มุ่งหน้ามารับคุณอภิชยาก่อนเพราะคืนนี้มีงานเลี้ยงสำคัญมากและคุณที่เป็นเลขาจะต้องไปเข้าร่วมด้วยครับค่ะดิฉันทราบดีค่ะอภิชยาตอบกลับเสียงเรียบเธอเองก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อสองสามวันก่อนว่าที่บริษัทจะจัดงานวันเกิดให้กับท่านประธานใหญ่และเธอที่เป็นเลขาของบอสก็จะต้องเข้าร่วมงานนี้ด้วยเช่นกันงานแรกที่เธอจะต้องทำก็คือไปเป็นคู่ควงให้บอสเพราะว่าบอสยังไม่ได้แต่งงานและยังไม่มีคู่มั่นและแน่นอนว่าเธอเองก็เพิ่งรู้ว่าคนที่จะมาเป็นเจ้านายให้ตนเองนั้นเป็นผู้ชายตอนแรกเธอคาดหวังว่าจะได้ทำงานร่วมกับพี่สาวสุดเท่และความหวังก็พังลงอย่างไม่เป็นท่าเอาเถอะขอแค่ไม่เป็นตาเฒ่าหัวงูหรือไอ้หนุ่มโรคจิตก็พอเดินทางปลอดภัยนะลูกว่างๆก็กลับมาเยี่ยมบ้านบ้างนะสุพิญญาโอบกอดลูกสาวด้วยความรู้สึกใจหายนับสองเพิ่งเรียนจบกลับมาอยู่บ้านได้แค่สองปีก็มีเรื่องให้ต้องออกไปอยู่ข้างนอกอีกแล้วแม้ว่าเธอจะไม่ได้ห้ามลูกแต่ภายในใจก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ถ้าหากว่าไม่สบายใจก็กลับบ้านเราได้เสมอนะลูกภาสกรพูดต่อค่ะพ่ออภิชยาตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนสามคนพ่อแม่ลูกยืนกอดกันกลมขาดแต่เฮียนับหนึ่งที่ตอนนี้อยู่กรุงเทพเมื่อบอกลาที่บ้านเสร็จเรียบร้อยรถเบนซ์สีดำคันโหรูก็แล่นออกมาจากซอยบ้านเธอไปอย่างช้าๆโดยที่บรรยากาศภายในรถไม่ได้มีความอึดอัดแต่อย่างใดเพราะเท่าที่เธอสังเกตดูแล้วคุณสิงห์มีความเป็นมืออาชีพและมีความเป็นสุภาพบุรุษมากเขาไม่เคยมองเธอด้วยสายตาเจ้าชู้หรือพูดจาไร้มารยาทกับเธอเลยสักครั้งเรากำลังจะไปไหนกันล่ะคะคุณสิงห์ก่อนอื่นต้องพาคุณอภิชยาไปแปลงโฉมก่อนครับบอสได้จองซาลอนไว้ให้คุณแล้วครับอ๋อ แล้วชุดล่ะคะ บอส เตรียมทุกอย่างไว้ให้แล้วครับ บอสนี่ใส่ใจจังเลยนะคะ ถึงขนาดรู้ไซส์ชุดของฉันด้วยคำพูดของอภิชยานั้นเป็นคำชมที่แฝงไว้ด้วยความเหน็บแนม ถึงกระนั้นคุณสิงห์กลับไปได้มีท่าทีไม่พอใจ กลับกันแล้ว เขาทำเพียงหัวเราะออกมาเล็กน้อยก็เท่านั้น คุณสิงห์ขับรถมาจอดที่หน้าซาลอนสุดหรูแห่งหนึ่ง เมื่อเธอเดินเข้าไปข้างใน ก็มีพนักงานประมาณ สามถึงสี่ คนออกมาต้อนรับ สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะ อภิชยาครับ คุณสิงห์ตอบแทน อ๋อ คุณอภิชยา เธอทางนี้เลยค่ะ บรรดาพนักงานต่างพากันกระดีกระดา พร้อมจูงมืออภิชยาให้เดินเข้าไปภายในห้อง ที่มีคำว่า วี วี ไอ พี อยู่ด้านหน้าประตู อภิชยาถูกจับแปลงโฉมอยู่ที่นั่นนานหลายชั่วโมง ทั้งโปรแกรมนวดหน้า สปา หรือขัดผิว ครบถ้วนทุกกระบวนการ เธอถูกจับแต่งหน้าทำผม ทำเล็บเสียจน เหมือนกลายร่างไปเป็นอีกคนหนึ่ง นี่สินะ พลังแห่งเงินตรา พลังแห่งเมคอัพรถเบนซ์สีดำคันโหรขับมาจอด บริเวณลานจอดรถของโรงแรมระดับห้าดาว อภิชยาก็ค่อยๆก้าวขาลงจากรถด้วยท่วงท่าสง่างาม ราวกับนางพญา เธอสวมใส่ชุดราตรีเกาะอกรัดรูปสีเงิน ปักเลื่อมแวววาว กระโปรงด้านหน้าผ่าสูงขึ้นมา จนเผยให้เห็นเรียวขาขาวเนียนละเอียด จี้เพชรที่เธอสวมใส่ยามต้องแสงไฟก็ส่องประกายระยิบระยับ ยิ่งขับให้เธอโดดเด่นเป็นสง่า คุณสิงห์แล้วบอสล่ะคะสองจะไปพบท่านได้ที่ไหน สิงหวานเอ่ยถามด้วยความประหลาดใจ งานใหญ่อย่างนี้เธอจะไปตามหาบอสจากที่ไหน แล้วอีกอย่างเธอก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของคนที่จะมาเป็นเจ้านายเลยสักครั้งเดียว พวกเรารออยู่ตรงนี้นี่แหละครับ เดี๋ยวบอสก็มาครับ ขณะที่สิงห์พูดอยู่นั้นลัมโบกินีคันโรก็แล่นเข้ามาจอดบริเวณด้านข้าง เมื่อเจ้าของรถคันดังกล่าวเปิดประตูลงมา อภิชยาก็ยืนแข็งเป็นก้อนหินไปซะแล้วบอส สิงห์เอ่ยเรียกชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในชุดสูทสีดำ เขาพยักหน้ากลับมาเล็กน้อย ก่อนจะเดินตรงปรีเข้ามาหยุดอยู่ด้านหน้าของเธอ คุณสิงห์คะ ผู้ชายคนนี้คือ อ๋อครับ คนนี้คือบอสของเราไงครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวก่อนครับ สิงห์ค้อมศีรษะเล็กน้อย ก่อนจะเดินเข้าไปด้านในงานตามลำพัง ที่ตรงนี้จึงเหลือเพียงแค่วายุและอภิชยาที่ยืนอยู่ด้วยกัน เราเจอกันอีกแล้วนะครับ นับสอง ถ้อยคำของเขาทำเอาเธอถึงกับขมวดคิ้วมนอย่างไม่สบอารมณ์ คุณตั้งใจใช่ไหมคะ อภิชยาตอบกลับเสียงแข็ง นี่คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เธอมั่นใจ ว่าละทำไมถึงมีสัญญาพันนั้นมาให้เซ็น เธอเองก็รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆอยู่เหมือนกัน แต่เงินแสนตรงหน้ามันหอมหวานนี่ว่า ใครจะไปรู้ว่าเธอจะตกหลุมพรางของผู้ชายคนนี้เสียเต็มเป่า จะว่าตั้งใจเลยก็ไม่ถูก อย่าลืมสิว่าสองเป็นคนมายื่นใบสมัครด้วยตัวเอง อ๋อ ค่ะ ก็จริง เธอเอ่ยตอบอย่างหมดทางหนี แม่งเอ๋ย ถ้ารู้ว่าต้องมาทำงานกับผู้ชายเสียงเคร่งพันนี้นะ ต่อให้เงินเดือนเป็นแสน สองก็ไม่เอาหรอกเว้ย ระหว่างเราคงไม่ต้องเสียเวลาแนะนำตัวกันหรอกใช่ไหม เพราะงั้นเข้าไปข้างในก็ได้แล้ว วายุเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้านพลางยื่นเรียวแขนแกร่งมาให้เธอควงเข้างานอภิชยาที่เห็นเช่นนั้นจึงทำได้เพียงคล้องแขนเขาเอาไว้อย่างเลี่ยงไม่ได้ตอนนี้คือเวลางานเธอพยายามท่องคำนี้อยู่ในใจ ท่ามกลางแสงระยิบระยับของแชนเดเลียคริสตัลและเสียงดนตรีอันไพเราะภายในห้องโถงอันโอ่อ่าของโรงแรมระดับห้าดาวถูกตกแต่งด้วยดอกไม้สีสันสดใสและผ้าม่านกำมะหยี่ที่หรูหราโต๊ะอาหารที่จัดวางอย่างประณีตมีอาหารเลิศรสและเครื่องดื่มราคาแพงให้เลือกมากมายบรรดาแขกผู้มีเกียรติต่างพากันเดินทางเข้าร่วมงานกันอย่างไม่ขาดสายเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดอายุครบ หกสิบสาม ปีของคุณปิติพัฒน์รัตนกิจโกศลผู้เป็นประธานใหญ่ของบริษัท เอ็ม เจ Group คุณปิติพัฒน์เป็นชายวัยกลางคนที่ยังคงแข็งแรงรูปร่างและหน้าตาไม่ต่างจากชายที่อายุประมาณ สี่สิบ วันนี้ท่านใส่ชุดสูทที่ถูกตัดเย็บขึ้นอย่างประณีตและเนคไทผ้าไหมที่ผูกอย่างสมบูรณ์แบบดูภูมิฐานในแบบฉบับของนักธุรกิจด้านข้างกายมีภรรยาอันเป็นที่รักยืนยิ้มต้อนรับแขกเรือที่เดินทางมาร่วมงานคุณหญิงทอฝันหญิงวัยกลางคนในชุดราตรีสีชมพูดูโดดเด่นและสง่างามแม้จะไม่ใช่สาววัยรุ่นแต่วันเวลาไม่สามารถพรากความงามไปจากใบหน้าของเธอได้ วายุและอภิชยาเดินเข้ามาภายในงานก็ถูกสายตาหลายคู่จับจ้องมือเล็กที่ควงแขนเขามาเริ่มเย็นเฉียบเธอหันมามองหน้าคนด้านข้างด้วยท่าทางประหม่าก่อนที่มือหนาจะตบลงที่หลังมือของเธอเบาๆเป็นการให้กำลังใจไม่ต้องกลัว วายุยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยนทำเอาบรรดาลูกสาวของคุณนายที่มาร่วมงานถึงกับอิจฉาตาร้อนอภิชยาพยักหน้าแม้เป็นเรื่องที่เธอไม่อยากจะยอมรับแต่คำพูดของเขาก็ทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นมาเป็นอย่างมากอืมทั้งสองเดินควงแขนกันมาหยุดอยู่ตรงหน้าของคุณปิติพัฒน์และคุณหญิงทอฝันพ่อและแม่ของวายุด้านข้างของพวกท่านมีคนที่อภิชยาคุ้นเคยเป็นอย่างดีคนแรกคือเฮียรมหนาวรุ่นพี่ที่คณะของเธอและเป็นฝาแฝดของบอสที่เธอกำลังทำงานด้วยอยู่ตอนนี้ส่วนผู้หญิงที่ใส่ชุดราตรีสีน้ำเงินที่กำลังยืนจ้องเธอตาเขม็งก็คือคุณม่านฟ้าดาราสาวชื่อดังหรือที่เธอรู้จักก็คือแฟนเก่าของบอส คนนี้หรือเปล่าว่าที่ลูกสะใภ้ของพ่อ ชายวัยกลางคนกระซิบกระซาบกับลูกชายคนโตด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นนี่นับว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีหรือเปล่านะที่เจ้าเหนือมันควงสาวมาร่วมงานวันเกิดของเขาวายุไม่ได้ตอบอะไรกลับไปเขาทำเพียงยักคิ้วให้ผู้เป็นพ่อเท่านั้นระหว่างผู้ชายด้วยกันแล้วก็เป็นอันรู้กันว่าใช่ พ่อครับ แม่ครับ นี่คือนับสอง เธอเป็นเลขาของผม วายุหันไปมองคนตัวเล็กด้วยแววตาอ่อนโยนพลางแนะนำเธอให้พ่อแม่ของตนได้รู้จัก ตอนนี้เธออาจเป็นแค่เลขา ใครจะรู้อนาคตข้างหน้าเธออาจมาเป็นภรรยาของเขาก็ได้ สวัสดีค่ะ อภิชยายกมือขึ้นไหว้อย่างมีมารยาทพร้อมกับรอยยิ้มที่อ่อนหวาน ไหว้พระเธอลูก ปิติพัฒน์รับไหว้สาวน้อยที่มาพร้อมกับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของตน ส่วนทอฟันเองก็รับไหว้และมองเธอด้วยความเอ็นดู ตายแล้วตาเหนือ ลูกไปหาเลขาหน้าตาน่ารักแบบนี้มาจากไหนกันล่ะเนี่ย สวัสดีจ้าหนูนับสอง จากนี้ไปฉันฝากลูกชายของฉันด้วยนะจ๊ะ ทอฝันทักทายหญิงสาวที่ลูกชายของเธอแนะนำว่าเป็นเลขา แต่จากสายตาของเจ้าลูกชายตัวดี เธอสามารถรู้ได้เลยว่าตาเหนือไม่ได้มองเด็กสาวคนนี้เป็นเพียงเลขาธรรมดาอย่างแน่นอน ยิ่งได้เห็นภาพในวันนี้คำพูดของเจ้าลูกชายคนโตในวันนั้นยิ่งชัดเจน ตอนแรกเธอคิดว่าลมเหนือคงจะพูดไปเรื่อย เพราะไม่อยากไปดูตัวตามคำขอของเธอ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีคนที่มองไว้แล้วจริงๆ จากนี้ไป พ่อกับแม่ไม่ต้องพยายามหาคนแม่ให้ผมดูตัวนะครับ เพราะผมมีคนที่มองไว้แล้ว หนูจะพยายามอย่างสุดความสามารถค่ะ อภิชยาตอบกลับด้วยท่าทีเขินอาย เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ผู้หญิงที่ใจดีคนนี้จะเป็นแม่ของผู้ชายเฮงซวยคนนั้น สอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านข้าง เมื่ออภิชยาหันไปมอง ก็พบกับใบหน้าที่เธอคุ้นเคยเป็นอย่างดี โอ้เฮียหนาว สวัสดีค่ะ คนตัวเล็กยกมือไหว้อดีตรุ่นพี่ที่คณะอย่างลมหนาว สมัยก่อนเธอและเขาก็นับว่าสนิทกัน เพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่อบอุ่นมากๆ แต่พอเรียนจบก็แยกย้ายกันไปตามทาง ไม่ค่อยได้ติดต่อกันสักเท่าไหร่ แต่สำหรับเธอแล้ว เฮียหนาวเป็นผู้ชายที่ดีมากคนหนึ่งเลยทีเดียว ไม่ได้เจอกันนานเลย สองสบายดีใช่ไหม เหมันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ทำเอาพ่อและแม่ต่างพากันมองหน้าลูกชายคนเล็ก สลับกับเลขาคนสวยที่ลูกชายคนโตเป็นคนควงมาด้วยความงุนงง ม่านฟ้าเองที่ยืนฟังอยู่เงียบๆ ก็ขมวดคิ้วด้วยความรู้สึกไม่ชอบใจ เพราะเธอรู้มาว่าหลังจากที่ลมเหนือเลิกกับเธอไปได้ไม่นาน เขาก็ได้คบกับรุ่นน้องคนหนึ่งชื่อว่านับสอง เธอเลยรู้สึกไม่ถูกชะตากับผู้หญิงคนนี้เลยสักนิด ถ้าให้พูดตามตรงก็คือไม่ชอบขี้หน้า เป็นเพราะยายนับสองนับสามอะไรนั่น ลมเหนือถึงปฏิเสธคำชวนของเธอ เขาไม่ยอมให้เธอมาเป็นคู่ควงเข้างาน แต่กลับพานางเด็กไม่รู้หัวนอนปลายเท้าที่ไหนมาก็ไม่รู้ อีกอย่างทุกคนก็หันไปสนใจมันหมด จนลืมไปแล้วว่าเธอกำลังยืนหัวโดอยู่ตรงนี้ สองสบายดีค่ะ เฮียหนาวสบายดีใช่ไหมคะ อืม เฮียสบายดี เออ ตาหนาว ลูกก็รู้จักหนูนับสองด้วยเหรอ ทอฟานหันกลับไปถามลูกชายคนเล็กด้วยความสงสัย เป็นเรื่องที่น่าทึ่งเหลือเกินที่ลมหนาวคนนั้นเป็นฝ่ายเอ่ยทักทายและชวนผู้หญิงคุย ปกติเขาแทบจะไม่มีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวพันในชีวิตเลย ขนาดหนูม่านฟ้าที่สวยระดับนางเอก ตาหนาวยังไม่คิดจะหันมามองหน้าเวลาคุยด้วย แต่เขากลับเป็นฝ่ายชวนหนูนับสองคุยเนี่ยนะ สองเป็นน้องในคณะของผมสมัยเรียนอยู่มหาลัยนะครับ เราเลยค่อนข้างสนิทกัน เหมันตอบกลับพลางเน้นย้ำคำว่าสนิทกัน วายุที่ได้ยินเช่นนั้นก็ส่งเสียงเหอะอยู่ในลำคอ เขารู้ได้ทันทีเลยว่าไอ้หนาวมันจงใจพูดให้เขาได้ยิน ใช่ครับ ไอ้หนาวมันเป็นแค่พี่ในคณะของสองนั่นแหละ เป็นแค่พี่ร่วมคณะ แต่เสือกอยากจะมีบทบาท ที่ผ่านมามันทำตัวหน้ามันไส้ยังไง ก็ยังคงเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกวนขึ้นทุกวัน ทำไมฟ้าถึงกำหนดมาให้คนที่กูเกลียดขี้หน้า มีหน้าตาเหมือนกูด้วยวะ อภิชยาที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างคนทั้งสอง ก็ได้แต่เพียงหัวเราะแห้งๆออกมา เพราะทำตัวไม่ถูก ทำไมเหตุการณ์ตอนนี้มันทำให้รู้สึกเหมือนเธอเป็นนางวันทองสองใจด้วยล่ะเนี่ย ไม่แน่ เธออาจจะถูกคุณหญิงทอฝันไล่ออก ตั้งแต่วันนี้เลยก็เป็นได้ ถ้างั้นผมขอตัว พาเลขาของผมไปก่อนนะครับแม่ พอดีวันนี้เป็นวันแรกที่เธอมาทำงาน ในฐานะเลขา คงมีเรื่องให้เธอเรียนรู้อีกเยอะ วายุเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ก่อนจะจูงมืออภิชยาเดินออกไปพบปะพูดคุยกับแขกและหุ้นส่วนที่มาร่วมงาน อภิชยาทำได้เพียงคอมศีรษะลาผู้ใหญ่ด้วยความเกรงใจ ก่อนจะสาวเท้าเดินตามเจ้านายออกไปตามแรงดึงของเขา ภาพที่ลมเหนือจูงมือผู้หญิงคนอื่นเดินจากไป โดยที่ไม่ได้ทักทายเธอเลย แม้แต่คำเดียว สร้างความรู้สึกไม่พอใจให้ม่านฟ้าเป็นอย่างมาก เธออุตส่าห์แต่งตัวตั้งแต่หัววัน เพื่อมาร่วมงานเลี้ยงคืนนี้ และหวังว่าเขาจะหันมาสนใจ แต่ความจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นเลยสักนิด เขาทำเหมือนเธอไม่มีตัวตนได้ยังไง งานเลี้ยงดำเนินไปอย่างราบรื่น โดยที่อภิชยาก็ต้องคอยเดินตามบอสไป ทักทายแขกและหุ้นส่วนต้อยๆ แม้ว่าเธออยากจะแยกตัวออกไปแค่ไหน แต่เธอก็ไม่สามารถทำได้ เพราะตอนนี้ถือเป็นเวลางาน อภิชยากัดริมฝีปากคุมความรู้สึกเจ็บที่เกิดจากแผลรองเท้ากัด เธอใส่ส้นสูงสามนิ้ว เดินไปจนทั่วงานอย่างไม่มีท่าทีว่าจะได้พัก วายุที่สังเกตเห็นว่าสีหน้าของนับสองดูไม่ค่อยดี จึงอนุญาตให้เธอไปนั่งพักก่อน โดยที่เขาจะไปพูดคุยกับหุ้นส่วนและแขกเหรื่อที่ยังเหลืออยู่ตามลำพัง ระหว่างที่นั่งพัก เธอก็คอยมองดูวายุอยู่ตลอด เพราะอย่างไรตอนนี้เขามีศักดิ์เป็นเจ้านายของเธอ จะให้ละทิ้งหน้าที่ไปเลย ก็คงจะดูไม่ดี แค่เขาอนุญาตให้มานั่งพักตรงนี้ ก็นับว่าเป็นพระคุณมากแล้ว ขณะที่กำลังเฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆ ผู้หญิงในชุดราตรีสีน้ำเงิน ก็เดินเข้าไปคล้องแขนเจ้านายของเธออย่างสนิทสนม อภิชยาไม่รู้ว่าตอนนี้เขาทำหน้ายังไง เพราะว่าเขากำลังยืนหันหลังให้เธออยู่ แต่ก็ช่างปะไร มันไม่เกี่ยวอะไรกับเธอสักหน่อย เขาจะยิ้มหรือหัวเราะกับใคร มันก็เรื่องของเขา พี่คะ อภิชยาโบกมือเรียกบริกรที่เดินถือเครื่องดื่มบริการแขกในงาน เมื่อเขาเดินถือถาดเครื่องดื่มเข้ามาหา เธอก็หยิบแชมเปญออกมาสองแก้ว ทำทีว่าหยิบเผื่อคนอื่น แต่ที่จริงแล้วเธอจะดื่มคนเดียวนี่แหละ ถ้าไม่ติดว่าอยู่ในเวลางานนะ แม่จะซัดให้เรียบ ไอ้เหล้าแพงๆเนี่ย ขอบคุณค่ะ เธอส่งยิ้มหวานอย่างเป็นมิตรให้กับบริกรหนุ่ม ทำเอาบริกรหนุ่มคนนั้นถึงกับเขินจนหน้าแดง ลามไปจนถึงใบหูกันเลยทีเดียว เขาเสิร์ฟเครื่องดื่มให้กับคนทั่วทั้งงาน แต่ไม่มีใครเลยสักคนที่สวยเหมือนผู้หญิงคนนี้ หรือต่อให้มีก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนพูดคำว่าขอบคุณกับเขา ที่เป็นแค่บริกรเลยสักคน